สวัสดีค่ะ ออยคนบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของสุราเมรัยกันบ้างนะคะเช็คได้ที่นี่นะคะจังหวัดไหนห้ามขายสุรานะคะแต่ละจังหวัด ยกระดับเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการเพื่อสกัดการแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะกำลังจะมาถึงซึ่งการห้ามขายสุราเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการสกัด โรคร้ายนะคะขณะนี้มี27จังหวัดนะคะทั่วประเทศเลยนะคะได้มีคำสั่งห้ามขาย24ชั่วโมงแล้วนะคะโดยมี2จังหวัดคือชลบุรีและก็มหาสารคามนะคะที่กำหนดการห้ามขายเป็นช่วงเวลานะคะเดี๋ยวเรา มาฟังกันเลยนะคะว่าจังหวัดไหนที่เขาห้ามจำหน่ายสุรากันบ้างนะคะ
มีทั้งหมด27จังหวัดนะคะ จังหวัดที่1ถึง27เดี๋ยวก็จะเรียงเป็นจังหวัดให้ฟังเลยนะคะ1ก็คือสกลนครนะคะ31มีนาคมถึง16เมษายน ลำพูนนะคะ1ถึง30เมษายนพิษณุโลก1เมษาเป็นต้นไประยอง2ถึง15เมษายน สมุทรสงคราม2ถึง30เมษายน สุรินทร์2ถึง30เมษายนบุรีรัมย์2ถึง30เมษายน นครปฐม2ถึง30เมษายน สุพรรณบุรี4ถึง30เมษายนมุกดาหาร6ถึง30เมษายน น่าน8ถึง19เมษายน กรุงเทพมหานคร10ถึง20เมษายน เชียงใหม่10ถึง20เมษายน ปราจีนบุรี10ถึง20เมษายนสมุทรสาคร10ถึง20เมษายน ฉะเชิงเทรา10ถึง19เมษายน อำนาจเจริญ10ถึง17เมษายน พิจิตร10ถึง16เมษายนยะลา10ถึง16เมษายน ราชบุรี11ถึง19เมษายน อุตรดิตถ์11ถึง17เมษายน นครราชสีมา11ถึง18เมษายน เชียงราย12ถึง16เมษายนสมุทรปราการ11ถึง20เมษายน กาญจนบุรี10ถึง30เมษายน ชลบุรีห้ามขาย6โมงเย็นถึง6โมงเช้า30มีนาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะเปลี่ยนแปลง อันดับสุดท้ายนะคะมหาสารคามห้ามขาย11โมง ถึงบ่าย2โมงวันที่2ถึง20เมษายน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่ออยนำมาเสนอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ